มาเลยระวังรถหน่อย พี่สาว
ครับกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสมุทรสาครที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ตอนนี้เนี่ยผม อยู่ที่สภาแล้วก็ได้รับทราบมาว่าที่สมุทรสาครเขต2นะครับจะมีการเต้นMF3 Cover Dance นะครับ เดี๋ยวทาง รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทางแอดมินลงให้นะครับว่าไปที่ไหนกี่โมงเวลาถึงเมื่อไหร่แต่ว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับเราอยากจะส่งเสริม เยาวชนนะครับแล้วก็คนรุ่นใหม่รวมถึงคนที่อยากจะแสดงออกทางศิลปะเนี่ยให้มารวมตัวกันที่สมุทรสาครเขต2กันนะครับกระทุ่มแบนเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวลงรายละเอียดกันนะครับแล้วก็ได้ข่าวมาว่ามีรางวัลพิเศษให้กับคนที่มาร่วมกิจกรรมด้วยครับ
ยืดอกท้าทายให้